หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอมอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูบอมมากับใครคะ ครูแพรวใช่ไหมคะ แล้วครูแพรวเนี่ยแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย เป็นรถ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูบอมก็จะมีรถกับมีอะไรคะ สัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะ วันนี้ครูบอกก็จะมาสอนเด็กๆเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ว่าสัญญาณไฟจราจรแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร สีแดงนะคะ หมายถึงหยุดค่ะ สีเหลืองหมายถึงชะลอค่ะ สีเขียวหมายถึงไปเลย เด็กๆเห็นสัญญาณไฟนี้บนท้องถนนใช่ไหมคะ ก่อนที่เด็กจะข้ามถนนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีรถผ่านมา แล้วพบกับสัญญาณไฟสีแดงเด็กๆสามารถที่จะข้ามถนนได้เลย โดยการที่มองซ้ายมองขวาก่อนที่จะข้ามถนนใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพบสัญญาณไฟสีเหลือง หรือว่าสัญญาณไฟสีเขียวเนี่ย เด็กๆก็จะไม่สามารถที่จะข้ามถนนได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ารถเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมคะ ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งดีกว่านะคะ สัญญาณไฟสีแดงหมายถึงหยุดครูแพรวหยุด
หยุด
อ่าครูแพรวหยุดอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าครูแพรวพบสัญญาณไฟสีแดงครูแพรวก็จะหยุดใช่ไหมคะ ต่อไปสัญญาณไฟสีเหลือง
ลบลบลบ
อ่าชะลอ
หยุด
เอออ่า ต่อไปสัญญาณไฟสีเขียว ไปเลย อ่าครูแพรวกลับมาค่ะ ต่อไปนะคะครูบอมก็จะเป็นเด็กๆ สมมุติว่าครูบอมเป็นเด็กๆนะคะ แล้วครูบอมจะข้ามถนน สัญญาณไฟสีเขียวเด็กๆสามารถข้ามได้ไหมคะ ไม่ได้สัญญาณไฟสีเขียว เด็กๆก็หยุดยืนรออยู่กับผู้ปกครองก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสัญญาณไฟสีเหลือง สัญญาณไฟสีเหลือง เด็กๆก็หยุด อ่า ต่อไปสัญญาณไฟสีแดง รถหยุดแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมองซ้าย มองขวา แล้วก็ ข้ามถนนได้เลย อันนี้คือสัญญาณไฟสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสรุปกันดีกว่าค่ะ ว่าสัญญาณไฟแต่ละสีเนี่ย เด็กๆจะต้องทำอย่างไรก่อนที่จะข้ามถนนนะคะ อ่า สมมุติรถมาสัญญาณไฟสีเขียว รถก็จะไปเลยเด็กๆไม่สามารถที่จะข้ามถนนได้ใช่ไหมคะ อ่า ไฟเขียว ต่อไปไฟเหลือง ไฟแดง พอไฟแดงปั๊บเด็กๆต้องทำอย่างไรนะคะ มองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา แล้วก็ ค่อยเดินข้ามถนน อันนี้คือสัญญาณไฟสีแดงนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งครั้งไหมคะ อ่า สัญญาณไฟเขียว รถผ่านไปเลย สัญญาณไฟเขียว สัญญาณไฟสีเหลือง แดง เด็กๆก็มองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา แล้วก็สามารถที่จะเดินข้ามถนนได้ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะเดินข้ามถนนพร้อมกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ
จากกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กๆสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าต้องข้ามถนนกับผู้ปกครองเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย